เกิดอะไรขึ้นเมื่อสิ่งที่พระเจ้าเรียกร้องดูยากเกินความสามารถของเรา เมื่อพระเยซูสั่งว่าคนที่จะเป็นสาวกของพระองค์เนี่ยต้องแบกกางเขนและตามพระองค์ไป น้องครับเรารู้สึกอึดอัดหรือท้อใจหรือไม่ว่าทำไมพระเจ้าถึงเรียกร้องจากเรามากขนาดนี้ ทำอย่างไรเราถึงจะสามารถแบกกางเขนและตามพระองค์ไปได้อย่างแท้จริงวันนี้เรามาพบกันครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life ผมมหาพร ชูเกียรติวงศ์กุลวันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมมาระโกบทที่ 8 ข้อที่ 27 ถึงบทที่ 9 ข้อที่ 1 ครับ
มาระโกบทที่ 8 ข้อ 27 ถึงบทที่ 9 ข้อ 1
พระเยซูกับพวกสาวกเดินทางต่อไปยังหมู่บ้านต่างๆในแขวงซีซาริยาฟิลิปปี เมื่ออยู่ระหว่างทางนั้นพระองค์ตรัสถามพวกสาวกว่า คนทั้งหลายพูดกันว่าเราเป็นใคร พวกเขาทูลตอบพระองค์ว่าเป็นยอห์นผู้ให้บัพติศมาแต่บางคนว่าเป็นเอลียา บางคนก็ว่าเป็นคนหนึ่งในพวกผู้เผยพระวจนะ พระองค์จึงตรัสถามเขาว่าแล้วพวกท่านล่ะคิดว่าเราเป็นใคร เปโตรทูลตอบว่าพระองค์เป็นพระคริสต์ แล้วพระองค์ตรัสสั่งพวกสาวกไม่ให้บอกใครถึงเรื่องของพระองค์ ตั้งแต่นั้นมาพระองค์ทรงสอนพวกสาวกว่า บุตรมนุษย์จะต้องทนทุกข์ทรมานหลายประการ พวกผู้ใหญ่และพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์จะไม่ยอมรับพระองค์ พระองค์จะทรงถูกประหารชีวิตและหลังจากนั้น3 วันจะเป็นขึ้นมาใหม่ ถ้อยคำเหล่านี้พระองค์ตรัสอย่างเปิดเผยส่วนเปโตรนั้นพาพระองค์แยกออกมาแล้วทูลทักท้วง พระองค์หันพระพักตร์มามองพวกสาวกแล้วตำหนิเปโตรว่า เจ้าซาตานจงไปให้พ้นเพราะเจ้าคิดอย่างคนไม่ได้คิดอย่างพระเจ้า พระองค์จึงทรงเรียกฝูงชนกับพวกสาวกให้เข้ามา แล้วตรัสกับพวกเขาว่าถ้าใครต้องการจะตามเรามาให้คนนั้นปฏิเสธตนเองรับกางเขนของตนแบกและตามเรามา เพราะว่าใครต้องการจะเอาชีวิตรอดคนนั้นจะเสียชีวิตแต่ใครยอมเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เราและข่าวประเสริฐคนนั้นจะได้ชีวิตรอด เพราะเขาจะได้ประโยชน์อะไรถ้าได้สิ่งของสิ้นทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตน คนนั้นจะเอาอะไรไปแลกชีวิตของตนกลับคืนมา ใครมีความละอายเพราะเราและคำสอนของเรา ในยุคที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าและอธรรมนี้ บุตรมนุษย์ก็จะมีความละอายเพราะคนนั้นด้วยเมื่อพระองค์จะเสด็จมาด้วยพระรัศมีของพระบิดา พร้อมกับพวกทูตสวรรค์บริสุทธิ์ พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่ามีบางคนที่ยืนอยู่ที่นี่จะไม่พบกับความตายจนกว่าจะได้เห็นแผ่นดินของพระเจ้ามาด้วยฤทธิเดช
พระธรรมที่เราจะดูด้วยกันในวันนี้พี่น้องครับเป็นพระธรรมเป็นตอนที่สำคัญมากว่าด้วยเรื่องของการเป็นสาวกของพระคริสต์ผมเชื่อว่าในคริสตจักรแต่ละแห่งเนี่ยมีตำราหรือมีหนังสืออยู่หลายเล่ม ที่พูดถึงการเป็นสาวกของพระคริสต์ แต่ในวันนี้เราจะมาดูคำพูดของพระเยซูโดยตรงว่าพระองค์พูดถึงการเป็นสาวกไว้ว่าอย่างไร ผมอยากจะพาเรามาสนใจข้อที่ 34 ที่พระเยซูได้เรียกร้องให้ฝูงชนนั้นเข้ามาใกล้รวมถึงสาวกของพระองค์ด้วยเพราะพระองค์กำลังจะตรัสอะไรบางอย่างที่สำคัญมาก ทีนี้ถ้าเรายังจำได้พระเยซูกำลังเดินเทศนาสั่งสอนมาสักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ คนกลุ่มนี้รวมถึงสาวกของพระองค์ด้วยได้ฟังคำสอนต่างๆของพระองค์มาระยะเวลาหนึ่งแล้วพวกเขาได้เห็นการอัศจรรย์มากมายนะถึงเวลานี้พระเยซูเห็นว่าสมควรแล้ว ที่เขาจะรู้ว่าการเป็นสาวกของพระองค์นั้นเขาต้องตัดสินใจอย่างไรบ้าง ในข้อที่ 34 กล่าวว่าพระองค์ได้ทรงเรียกฝูงชนให้เข้ามาใกล้และตรัสกับพวกเขาว่าถ้าใครต้องการจะตามเรามา ให้คนนั้นปฏิเสธตนเองรับกางเขนของตนแบกและตามเรามา พระเยซูได้ให้ข้อกำหนด นะในการเป็นสาวกอย่างชัดเจนว่าใครที่ต้องการเป็นสาวกของพระองค์คนนั้นต้องปฏิเสธตนเองรับกางเขนและแบกกางเขนของตนนี่คือลักษณะการเดินตามพระเยซูของผู้ที่ประสงค์จะเป็นสาวกของพระองค์ ในตอนนี้พระเยซูพูดชัดมากถึงวิธีการเดินตามพระองค์การแบกกางเขนหมายความว่าอะไรครับเราต้องมาดูว่ากางเขนมีไว้ทำอะไร กางเขนคือเครื่องมือประหารของรัฐ ซึ่งก็คือโรมในเวลานั้น กางเขนคือความอับอาย เพราะเป็นการลงโทษในที่สาธารณะ มีความเจ็บปวดและสุดท้าย คือความตาย ความลำบากของกางเขนเป็นสิ่งที่พระเยซูได้บอกทุกคนว่า คนที่ประสงค์จะตามพระองค์นี่คือสิ่งที่คนคนนั้นต้องพร้อมที่จะเจอ พี่น้องว่ามีใครอยากเดินตามพระเยซูไหมครับหลังจากที่พระเยซูพูดแบบนี้ และการปฏิเสธตัวเองเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สาวกของพระองค์ต้องทำเพราะว่าใครล่ะครับที่จะอยากจะเจอการทรมานบนไม้กางเขนเจอความเจ็บปวดเจอความอับอายและเจอกับความตายแบบนั้น เราเองทุกคนก็อยากทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ย ไม่ต้องเผชิญอะไรแบบนี้จริงไหมฮะ ขณะเราวันนี้เมื่อเราเจอเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเจอสิ่งที่เราไม่ชอบเราก็อธิษฐานทันทีนะเพื่อขอให้พระเจ้าเนี่ยพาเราออกจากความทุกข์ยากต่างๆในพระธรรมตอนนี้พระเยซูกลับพูดในสิ่งที่เราไม่อยากได้ยินเลยพระองค์มีพระประสงค์อะไร คำตอบอยู่ในข้อที่ 35 ถึง 38 นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะยินดีแบกกางเขนและติดตามพระองค์เหตุผลที่หนึ่งคือเพราะเรายินดีที่จะเดินแบบนี้เพราะพระองค์มอบชีวิตนิรันดร์ให้กับเราในพระเจ้า ไม่ใช่แค่มีชีวิตชั่วคราวบนโลกใบนี้ นี่คือสาเหตุแรกที่ว่าทำไมเราถึงยินดีที่จะแบกกางเขนเดินตามพระองค์ไป อย่างที่สองเพราะเราไม่สามารถไถ่ตัวเองออกจากการพิพากษาด้วยในสิ่งที่เรามีเราไม่สามารถจะจ่ายเงินหรือแลกกับอะไรบางอย่างเพื่อแลกกับการที่เราจะไม่ต้องถูกพิพากษา อย่างที่3มันคงเป็นเรื่องโง่เขลามากๆที่เรารู้สึกอายที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียนเพราะเราอยากได้รับการยอมรับจากคนที่ไม่เกรงกลัวพระเจ้า เหตุผลเหล่านี้คือสิ่งที่พระเยซูได้บอกไว้ว่าทุกคนที่ประสงค์และรักสิ่งเหล่านี้เขาจะยินดีที่จะแบกกางเขนของตน เหตุผลที่พระองค์ให้เราไว้ทั้ง3อย่างผมเชื่อว่าพระเยซูอยากให้สาวกของพระองค์อย่างเราเนี่ย เริ่มต้นที่ไม้กางเขน เริ่มต้นที่การสำแดงความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เริ่มต้นที่เราได้ซาบซึ้งในสิ่งที่พระองค์ทำให้กับเราให้เรารู้คุณค่าของการได้อยู่กับพระองค์ว่ามันมีค่าแค่ไหน การแบกกางเขนของเรานั้นเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆ แต่ถ้าเรามองไปดูผู้ที่แบกกางเขนเพื่อเราก่อน นะเราจะเห็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่สมควรเลยที่จะต้องมาแบกกางเขนเพื่อคนบาปอย่างเรา แต่พระองค์ก็ทำการแบกกางเขนของพระองค์พี่น้องครับพระองค์ไม่ทำเพื่อจะได้อะไรบางอย่างแต่พระองค์ทำเพื่อที่จะให้บางอย่างกับมนุษย์ก็คือความรอดแก่มนุษย์ทั้งหลายที่เกลียดชังและดูหมิ่นพระองค์ในสังคมที่สอนเราว่าเราสามารถที่จะได้สิ่งต่างๆ ถ้าเราพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อไปคว้าสิ่งนั้นมา แต่พระเยซูไม่ได้สอนเราอย่างนั้นเลยคุณค่าของเรามาจากการที่เราได้ถูกรักโดยพระเจ้า ผ่านการเสียสละของพระองค์บนไม้กางเขน ของขวัญชิ้นนี้เราได้รับโดยการไม่ผูกติดกับความสามารถหรือความดีของเราเลยแม้แต่น้อยพี่น้องครับเราจะพบกับคุณค่าของจิตวิญญาณของเราที่แท้จริง หรือเมื่อเรารู้ว่าเรามีค่าแค่ไหนในสายตาพระเจ้าการวางชีวิตของเราลงแบกกางเขนเดินตามพระองค์ก็กลายเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลขึ้นมา เมื่อเรารู้ว่าพระเยซูแบกกางเขนแทนเราอย่างไร พี่น้องครับเมื่อนั้นแหละเราถึงจะสามารถแบกกางเขนเพื่อพระองค์ได้เช่นกัน ให้เราอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ พระคำของพระองค์ในวันนี้ที่พระองค์ได้สอนเรา ว่าถึงแม้ว่าราคาของการติดตามพระองค์นั้นเป็นราคาที่สูงแต่พระองค์ก็ได้จ่ายราคาที่สูงเช่นกันเพื่อที่จะไถ่เรา สิ่งเหล่านี้ข้าแต่พระเจ้าที่พระองค์เรียกร้องจากเราไม่ใช่สิ่งที่พระองค์เองไม่ได้ประสบด้วยตัวเอง พระองค์ได้แบกกางเขนเผชิญความอับอายพบกับความตายที่เป็นไม้กางเขนสิ่งเหล่านี้พระองค์ล้วน ผ่านมาแล้วทั้งสิ้น นั้นข้าแต่พระเจ้าโดยกำลังที่มาจากพระองค์เมื่อเรามองไปที่ไม้กางเขนแทนที่เราจะเห็นความยากลำบาก เราเห็นที่แห่งความรักเราเห็นพระคุณ นั้นข้าแต่พระเจ้าขอให้เราที่จะมีใจที่จะยอมจำนนและยินดีข้าแต่พระเจ้าที่จะ ละทิ้งความอับอายความกลัวที่เราจะต้องเจ็บปวด วางสิ่งเหล่านี้ลงเพราะเรารู้ว่าในพระเยซูคริสต์เราปราศจากการเจ็บป่วยและวันหนึ่งเมื่อเราอยู่กับพระองค์เราจะได้คืนดีกับพระองค์อย่างแท้จริงเราจะได้ไปอยู่กับพระองค์ในที่ที่ปราศจากความเจ็บปวดและความตาย เราขอฝากข้าแต่พระเจ้าในเส้นทางการเดินในความเชื่อของพวกเราทุกคนในพระหัตถ์ของพระองค์ที่พระองค์จะสอนเราวันต่อวันที่จะเติบโตและยินดี ที่จะทนทุกข์เพื่อพระองค์เช่นกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนถ้าพี่น้องชอบคลิปต่างๆจาก CGN ไทยอยากเชิญชวนทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง YouTube และ Facebook ของ CGN ไทยและสามารถแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันพระพรนะครับทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ